สวัสดีครับพี่น้องชาว Facebook ทุกท่านนะครับ ก็ตามสัญญานะครับที่ ผมจะทำคลิปนะครับซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ว่าในเรื่องของการจัดงานศพนะครับ ว่าเรามีขั้นตอนนะครับอย่างไรบ้างนะครับ ผมจะไล่เลยเท้าความจากการที่ มีผู้เสียชีวิตนะครับ แบ่งเป็น3สถานที่นะครับ คือ 1 ที่บ้าน เราจะจัดยังไงนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นด้านนอกนะครับ อาจจะเป็นท้องถนนหรือว่าที่ทำงานหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ เราจะทำยังไง และที่3ครับเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ เราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เราพูดถึงเสียชีวิตที่บ้านก่อนนะครับ ที่บ้านเนี่ยจะแบ่งเป็น2ส่วน คือส่วนแรก เสียชีวิตด้วยเหตุไม่ธรรมชาตินะครับจะเกิดเหตุฆาตกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ด้วยวัยที่ไม่ถึง 60 ปี อันนี้ต้องแจ้งตำรวจนะครับในท้องที่นั้นๆก่อน นะครับส่วนว่าท่านใดนะครับที่มีอายุ 60 ขึ้นไปนะครับ เราก็แจ้งความโดยที่เราให้ญาติๆนะครับไปติดต่อที่สน.นะครับใกล้เคียงได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่ว่าไปเมื่อสักครู่นี้ ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยเสียชีวิตโดยเกิดเหตุไม่ธรรมชาติที่ทางญาติมีข้อสงสัยใดๆเนี่ยก็ต้องไปติดต่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาชันสูตรพลิกศพก่อนนะครับ แล้วก็ติดต่อทางโรงพยาบาลนะครับ เพื่อที่ทำการชันสูตรต่อไปนะครับ อันที่สองนะครับก็ถ้าเกิดว่าสูญเสียชีวิตที่ท้องถนน อันนี้ก็ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะครับ แล้วก็ที่สุดท้ายคือเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ขั้นตอนจะต้องทำยังไงบ้าง ง่ายที่สุดเลยสำหรับที่โรงพยาบาลหนึ่งก็คือที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาจะทำให้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะออกใบมรณะนะครับ หรือว่าจัดในเรื่องของสถานที่ที่เราจะมาทำงานศพนะครับ เราสามารถที่จะแจ้งนะครับเจ้าหน้าที่ได้เลยว่าเราจะมาทำศพที่วัดไหน นะครับ อย่างเช่นที่นี่คือวัดที่ศาสตร์นะครับ เราก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลได้เลยว่าเราจะมาทำศพที่นี่ นะครับ โดยในใบมรณบัตรเนี่ยที่เขาจะทำให้เนี่ยเขาก็จะระบุเลยว่า จัด มาทำศพที่วัดไหน ถ้าวัดที่ศาสตร์ก็เขียนที่วัดที่ศาสตร์เลยนะครับ และหลังจากติดต่อที่ไหนก็คือติดต่อที่วัด นะครับ ซึ่ง ติดต่อที่วัดติดต่ออย่างไรบ้าง คือเข้ามาที่วัดโดยตรงนะครับ ถ้าเป็นที่วัดสุทธิศาสตร์อย่างเงี้ยครับ ก็คือเข้าติดต่อที่ทางเจ้าวาด ครับ เจ้าวาดวัดสุทธิศาสตร์ว่าเราจะจัดงานศพที่นี่ นะครับ แล้วก็ จะสวดกี่คืน อันนี้ก็ว่าไปเนาะแล้วแต่เจ้าภาพนะครับ ถ้าท่านใดมีงบประมาณน้อยอาจจะสวดคืนนึงและสวดควบก็ได้หรือ2คืนสวดควบก็ได้ หรือท่านใดที่มีงบประมาณพอสมควรในการจัดงานศพนั้นนะครับ ก็จะสวด3คืน5คืนหรือ7คืนก็ได้อันนี้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยเราจะทำให้พวกเราได้ติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนนี้เราอธิบายพอสังเขปพอคร่าวๆนะครับ ว่าลำดับพิธีการเนี่ยหรือขั้นตอนเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับโอเคพอมาถึงวัดแล้วปุ๊บติดต่ออะไรแล้ว เสร็จปุ๊บเราจะมีการรดน้ำศพไหม รดน้ำศพหรือเปล่าถ้าเป็นศพที่เสียชีวิตโดยที่ไม่ได้มีการติดเชื้อหรือเชื้อโรคอะไรเนี่ยถ้าโรงพยาบาลนะครับบรรจุหีบห่อมา อย่างมิดชิดเราก็จะไม่ต้องรดน้ำศพก็จะบรรจุใส่โลงได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ติดเชื้อนะครับเปิดศพมาใส่โลงมาปกติเนี่ยนะครับเราก็จะมาวางที่สถานที่ตรงนี้เราจะมีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ศพนอนลงไปแล้วก็จะมี การรดน้ำศพเช่นบางที่ก็อาจจะเป็น4 โมง 4 โมงครึ่งหรือ5 โมงก็แล้วแต่นะครับหลังจากรดน้ำศพเสร็จแล้วเนี่ยก็จะบรรจุใส่โลงต่อไป นะครับใส่โลงเนี่ยนะครับก็จะแยกเป็นใน2ส่วนคือโลงจริงก็คือเป็นโลงไม้ที่เราเห็นอันนี้แล้วแต่ราคาแล้วแต่เราจะเลือกมานะครับวัดไหนบางทีเขาก็มีบริจาคด้วยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นโลงเย็นโลงเย็นนี่ไว้สำหรับศพที่เสียชีวิตอาจจะหลายวันก็แล้วแต่หรือว่าจะมีโรคหรือว่าฉีดยาไม่เข้านี่บางคนเสียชีวิตไปแล้ววัน2วันฉีดยาไม่เข้า อันเนี้ยก็จะต้องใช้ในส่วนของโลงเย็นนะครับเพื่อที่จะบล็อกกลิ่นของศพนั้นๆไว้เท่านั้นเองนะครับก็หลังจากที่เราบรรจุนะครับโลงใส่โลงเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่พิธีการในการสวดอภิธรรมต่อไปอันนี้ขึ้นอยู่ว่าเราจะสวดอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่1 คืนควบ2 คืนควบหรือ3 คืนหรือ5 คืนหรือ7 คืนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีในการเทศต่อไปหรือว่า สวดมาติกาบังสกุลทำบุญ7 วันอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวรายละเอียดลึกๆนะครับเดี๋ยวเรามาพูดทีหลังนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอย่างเช่นวันนี้นะครับก็อีกสักครู่หนึ่งก็จะเป็นการ ประชุมเพลิงนะครับ ลำดับจากนี้นะครับก็เป็นพิธีการ ในส่วนของการบังสุกุลนะครับโดยพระคุณเจ้านะครับที่ทางเจ้าภาพได้นิมนต์ไว้นะครับก็จะทำการบังสุกุลให้กับผู้วายชนนะครับเป็นครั้งสุดท้าย นะครับและหลังจากนั้นนะครับเมื่อบังสุกุลเสร็จแล้วก็จะมีท่านประธานในพิธีก็คือจะเป็นทาง พระและก็ทางฝ่ายฆราวาสนะครับก็จะทำการวางดอกไม้จันทร์ นะครับเพื่อที่จะเตรียมการ เผาจริงเป็นลำดับต่อไป นะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อวางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วก็จะเป็นในส่วนของพระคุณเจ้าที่อยู่ในงานนะครับที่มาร่วมงานหรือว่าพระคุณเจ้าที่มาพิจารณาผ้าบังสุกุลทุกรูปนะครับก็จะขึ้นมาวางดอกไม้จันทร์นะครับ และหลังจากนั้นนะครับเมื่อวางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วพระคุณเจ้าทั้ง4รูปนะครับที่ทำการสวดหน้าไฟนะครับก็จะขึ้นมาวางดอกไม้จันทร์นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับเมื่อพระคุณเจ้านะครับทั้ง4รูปวางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับสัปเหร่อแล้วก็ ญาติๆนะครับก็จะช่วยกันนะครับยกหีบศพนะครับที่บรรจุนะครับร่างของผู้วายชนนะครับวางลงอยู่ที่หน้าเตานะครับเพื่อทำการเปิดหีบศพเป็นลำดับต่อไป นะครับและหลังจากนั้นนะครับเมื่อวางลงกับพื้นเสร็จแล้วนะครับการเปิดหีบศพเสร็จแล้ว ก็จะให้ญาติๆนะครับของผู้วายชนนะครับขึ้นมา พรมน้ำอบนะครับเป็นครั้งสุดท้าย นะครับเมื่อพรมน้ำอบเสร็จแล้วนะครับเจ้าหน้าที่นะครับก็จะทำการ ตัดตะสังนะครับที่มัดมือของผู้วายชนไว้นะครับแล้วก็จะทำการ ล้างหน้าศพนะครับด้วยมะพร้าวแก่นะครับทำการปอกและเกา ผิวเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับนี่คือพิธีการนะครับแล้วก็ทางสัปเหร่อนะครับหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับก็จะบริกรรมคาถานะครับก่อนที่จะทำการ ล้างหน้าศพนะครับ เมื่อล้างหน้าศพเสร็จแล้ว นะครับก็จะ มีการนะครับซื้อที่นะครับให้กับผู้วายชนนะครับก็ถือว่าเป็นความเชื่อของทางพุทธศาสนานะครับและเราหลังจากนั้นนะครับเราก็จะช่วยกันนะครับยก โลงนะครับที่บรรจุร่างผู้วายชนนะครับใส่ยังเตาเผาศพ นะครับมา ใส่ นะครับเมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นการเผาจริงนะครับก็จะมีญาติๆนะครับมาวางดอกไม้จันทน์และจุดเป็นครั้งสุดท้ายและหลังจากนั้นนะครับสัปเหร่อก็จะทำการปิดประตูนะครับปิดประตูของ ประตูเผาศพนะครับแล้วก็มีการดับปิดไฟและหลังจากนั้นก็ใช้เวลาอีกประมาณ 20-30 นาทีก็จะทำการเปิด นะครับ
เดี๋ยวไปตอนนี้นั่น
เตาศพ เตาเผานะครับอีกด้านหนึ่งด้านหลังนะครับเพื่อที่ทำการกลับศพกันต่อไปนะครับ
ตอน จะทำการเปิด นะครับพี่ดูว่าขั้นตอนในการที่เผาศพเนี่ยเขาทำอะไรยังไงบ้างนะครับก็หลังจากที่เรานำศพเนี่ยใส่เข้าที่เตาไฟข้างหน้าแล้วนะครับเราก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงโดยมาเราก็จะทำการกลับศพ พลิกศพนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าศพที่เราเห็นด้านล่างเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ นี่ร่างของผู้ชนป้ายังไงผมขออภัยขอขมาด้วยนะครับเห็นไหมครับตอนนี้นะครับกระโหลกนะครับก็แตกแล้วยี่ทิ่มอะไรใช่ป่ะ ส่วนที่ไม่ยากที่สุดคือส่วนของหน้าอกช่วงหัวใจนี้นะครับเดี๋ยวทางสัปเหร่อเนี่ยก็จะทำการเอาเหล็กนะครับเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วทำการ เกี่ยเข้าไปแล้วก็ยัด ถอนเข้าไปเพื่อที่จะให้ไฟนะครับเห็นไหมครับไฟเนี่ยลงมาโดนที่ ศพนั่นนะครับก็จะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับในการที่เผาศพตรงนี้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าเตาชนิดนั้นนะครับเป็นเตาชนิดไหนเช่นถ้าเป็นเงี้ยก็คือเป็นเตาน้ำมัน เป็นเตาน้ำมันใช้เวลาชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงไม่เกินอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเตาแก๊สก็ประมาณไม่เกินชั่วโมงเนาะ ไม่เกินไม่เกือบชั่วโมงครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงแต่ถ้าเป็นเตาไฟฟ้าเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นเอง นะครับแต่กระดูกจะป่นหมดเลยแต่อันเนี้ยกระดูกจะสวย นะครับอันนี้ก็คือหลังจากนี้ประมาณ1 ชั่วโมงเศษๆนะครับศพก็จะไหม้ทั้งหมดแล้วนะครับก็จะทำการเก็บกระดูกในวันพรุ่งนี้เช้าในเวลา 7 นาฬิกานะครับก็อันนี้ก็คือในส่วนของ การเผาศพนะครับพวกเราก็จะได้เห็นการชัดๆนะครับเพราะส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าทุกคนไม่ได้เห็นอยู่แล้วนะครับนี้เราก็ขอทางท่านสัปเหร่อนะครับทางเจ้าหน้าที่สัปเหร่อมาให้เราเห็นเลยเห็นไหมครับ นี่ครับสุดท้ายชีวิตของเรามีแค่นี้เองนะครับไม่ว่าจะรวยหรือจะจนสุดท้าย แค่นี้ นะครับก็ยังไงผมขอฝากทุกคนทุกท่านด้วยนะครับว่าให้ติดตามชมในคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ